สวัสดีครับผมสวัสดีผู้ชมนะครับผม อู่ช่างบิ๊กมารีวิว เอ็ม ยู สี่สิบเก้า แรงนะครับ กับชุดเทอร์โบโขงซิ่งกองเปียกนะครับผมคันนี้ วันนี้มาติดตั้งอยู่ที่อำเภอบ้านใหม่ไชยพจน์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม คันต่อไปก็อยู่ในบ้านใหม่ไชยพจน์เหมือนกันนะครับผมอำเภอเดียวกันมาทำสองคันนะครับ ก็เดินทางมาเป็นรอบๆนะครับผมวันนี้ก็ให้ลูกค้าได้ลองนะครับผม สังเกตดูดีๆนะครับผม หลังคาสายย่อนะครับ เพราะว่าสูงเกินไปก็ ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับผมแดดก็ไม่บังนะครับผม เลยย่อให้ต่ำลงนี้ด้านไฮหนึ่งนะครับผม เจ้าของรถขับเองนะครับ ก็สบายสบายครับผมไฮหนึ่ง ก็ไถสองไฮนะครับ ดินเหนียวๆนะครับผม ก็เหมือนที่ช่างเคยบอกนั่นแหละครับผมรุ่น เอ็ม ยู สี่เก้า นะครับ มันไม่ใช่ว่าจะไปสองไฮได้ทุกหน้างานนะครับผม บางทีมันเหนื่อยจริงๆก็ไฮหนึ่งบ้างนะครับผมอย่าไปฝืนฝืนเครื่องเกินไป นะครับ พยายามขับให้เครื่องมันลอยตัวนะครับผม ให้รอบมันล่องๆหน่อยมันจะได้ประหยัดน้ำมันนะครับไม่ใช่ว่าไปอืดๆไปหนักๆอยู่ อันนี้ก็เป็นโขงซิ่งสเต็ปหนึ่งนะครับผม เสียงก็ประมาณนี้ครับผมได้วิดหวานดุๆหน่อย ส่วนเรื่องประหยัดหรือไม่ประหยัดก็อยู่ที่เท้านะครับ เหนียวๆเลยนะครับผมวันนี้ ดินเปียก อุ้มดินล้นๆเลยครับผม เหนียวเหนียวหนักๆจริงๆก็ถ้าเราอยากอัดดินหนักๆนะครับผมก็ต้องเป็น low สี่บ้างนะครับผม นี้ช่างโพดเปลี่ยนเป็น high สองแล้วนะครับ high สองก็จะ ไล่ดินแบบบางๆนะครับผมบางๆลากยาวๆ นะครับถ้าไล่ดินแบบบางๆลากยาวๆก็ประมาณนี้นะครับผม เนี่ย ไปได้นะครับ ไอ สองนะ นี่แหละครับผมการขับรถไม่ใช่ว่าเครื่องแรงแต่ใช้ความแรงไม่เป็นก็เหมือนเดิมนะครับผม จะให้ไปใช้แต่ไฮสองตลอดมันก็เป็นไปไม่ได้นะครับผมก็อาจจะมีสลับเกียร์บ้างนะครับผม ไฮหนึ่งโลสี่นะครับ นี่ครับไฮสองก็ประมาณนี้ โอเคนะครับผมผมก็รีวิวคร่าวๆนะครับ ประมาณนี้ ช่องทางการติดต่ออู่ช่างบิ๊กเทอร์โบนะครับผม เพจอู่ช่างบิ๊กเทอร์โบนะครับพิมพ์ข้อความมาทิ้งไว้ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวช่างเลิกงานจะมาตอบนะครับผม สำหรับลูกค้าคนไหนที่โทรมาแล้วช่างไม่ได้รับต้องขออภัยด้วยนะครับผมบางทีติดงานนะครับ กึ่งเทอร์โบอยู่หรือว่าเชื่อมงานอยู่ก็ต้องใช้สมาธินะครับ ไม่ค่อยได้รับสายนะครับผม ก็รีวิวเสียงนะครับผมเสียงก็ประมาณนี้นะครับหวานๆ เอ็ม ยู สี่เก้า โครงซิ่งสเต็ปหนึ่ง โอเคครับผมส่งงานนะครับผมที่อำเภอบ้านใหม่ไชย์พจน์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมยังไงก็ฝากติดตามผลงานช่างบิ๊กด้วยครับขอบคุณครับผม